เอาละครับ วันนี้ผมก็อยู่บ้านคุณยายแกนนี่นะครับ ผมก็ มากับใครไม่รู้ <laughs> เหี้ยอยู่ดีก็ตกใจตัวเองไอ้เหี้ย เอาเอาใครทำตกอ่ะชิบหายแล้วคุณยายมาหรือเปล่าวะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย คุณยายครับอะไรเนี่ยคุณยายเปิดปุ๊บเจอเลยอะไรวะ สามารถเปิดลิ้นชักได้ด้วย นี่น่าจะเป็นห้อง โต๊ะกินข้าวนะห้องอะไรวะห้องกินข้าวเออ แต่ว่าเหมือนว่าคุณยายจะไม่เจอนะไม่เป็นไร เราหาอาวุธก่อนยังไงเจอกุญแจแล้ว ไปเปิดก่อน เอ๊ะ ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงตรงนี้ เหมือนน่าจะไม่ใช่ห้องนี้นะ เอ๊ะห้องไหนวะ หนึ่ง คืออะไรเลขหนึ่งน่าจะเป็นรหัสแน่นอน น่าจะเป็นรหัสนะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าตกใจหมดมาไงวะเนี่ย เพื่อนไปไหนหมดวะ เปียโน โอล่ะนะครับไม่เจออะไรเลยนะ เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ยตกใจหมดมาไงเนี่ยเอ้า นี่มันที่นอนนี่อะไรวะเนี่ยนึกว่าก้อนปูนไอ้เหี้ยมันยังแข็ง ทุบหน้าต่างออกไปไม่ได้หรอวะ เอ้าเพื่อนหายไปละ เอ้า อะไรอยู่ดีๆก็เป็นนั่นน่ะ เดี๋ยวปิดก่อนดิปิดก่อน เดี๋ยวคนเดี๋ยวคุณยายมา นี่มันจะเป็นหุ่น อันนี้ก็หุ่นนะ ไม่ใช่ละ เหมือนจะเป็นหลุมนะก็น่าจะล่อคุณยายตกลงไปนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องการค้อนนะเพื่อมาทุบตรงนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหาตรงไหนนะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะ เราสามารถเข้ามาแอบในนี้ได้นะครับก็ ดีเหมือนกัน มาไงวะเนี่ย คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอก มีคนได้ค้อนไปนะแต่เขาไม่มาทุบตรงนี้นะ หรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรนะ เอ้า
สวัสดีครับ
เฮ้ยเจอคุณยายอยู่ในห้องนะฮะ ปล่อยเข้าไปนะปล่อยปล่อยเขาไปอยู่ในนั้นแหละ เอาเอาเอา อะไรอ่ะ อ๋อมันจะเป็นห้องใต้ดินของคุณยายนะฮะ มันไม่มีอะไรให้สำรวจเลยอ่ะมีแต่ก็ไม่เล่นไม่เป็นอ่ะเพิ่งเคยเล่นเนี่ย ถูกมาถูกทางเปล่าเนี่ยอ๋อ อ๋อนี่ไง น้ำเกลือ อ๋อนี่ไงอยู่นอกบ้านแล้วนะครับนี่ก็เป็นอะไร เคยแปลกๆละ ลองลองเข้าไปหน่อยเพื่อน โอ้อันตรายมากนะครั้งนี้ มันก็เป็นบ้านหมานะครับ เราสามารถเข้ามาอยู่ได้นะฮะ เหมือนมันเดินเล่นนะเออเอ้าคุณยายครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยาย คุณยายทำอะไรครับคุณยาย เป็นไงตีทะลุกำแพงด้วยโอ้ คลิปนี้มันไม่มีอะไรเลยอะ เล่นไม่เป็นด้วยใครเล่นเป็นก็บอกด้วยนะครับก็ อาจจะมี อี พี สองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ